สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสุดทนอดีตตำรวจทำที่จอดรถตรงจุดกลับรถหมู่บ้านขู่ยิงคนท้วงแห่ขายบ้านหนีจากกรณีชาวบ้านพากันขึ้นป้ายประกาศขายบ้านแล้วกว่าห้าหลังคาเรือนหลังห้าสิบคนได้รับผลกระทบจากการข่มขู่ของอดีตดาบตำรวจที่เกษียณอายุราชการจากปัญหาการรุกล้ำที่จอดรถถาวรตรงจุดกลับรถสาธารณะของหมู่บ้านเมื่อมีเพื่อนบ้านไปทักท้วงหรือเด็กภายในหมู่บ้านเข้าไปวิ่งเล่นตรงบริเวณดังกล่าวก็จะถูกอดีตดาบตำรวจรายนี้ชักปืนข่มขู่หนำซ้ำเมื่อมีรถพยาบาลเข้ามารับผู้ป่วยวิกฤตไม่สามารถกลับรถออกไปได้ล่าสุดวันที่สองกรกฎาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าหมู่บ้านดังกล่าวอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ห้าตำบลวังตะเคียนอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรามีทางเข้าออกเป็นถนนสวนกันเพียงสองเลนบริเวณช่วงท้ายหมู่บ้านพบประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนยืนรอให้ข้อมูลจำนวนหลายสิบคนจากการตรวจสอบเบื้องต้นกรณีทำที่จอดรถรุกล้ำพื้นที่สาธารณะซึ่งเดิมทีเป็นที่กลับรถของหมู่บ้านมีการทำหลังคาเหล็กถาวรซึ่งทางขึ้นลงที่จอดรถได้อย่างชัดเจนทำทางขึ้นลงที่จอดรถอย่างชัดเจนซึ่งก็มีป้ายจากอบต.วังตะเคียนเจ้าของพื้นที่มาติดประกาศไว้แต่ก็ไม่ได้มีการบังคับใช้อย่างจริงจังโดยที่จอดรถดังกล่าวอยู่ติดกับบ้านของอดีตดาบตำรวจที่เกษียณอายุราชการนางมายุราสุขสำราญอายุสี่สิบสามปีเจ้าของบ้านที่ประกาศขายเปิดเผยว่าตนอยู่ด้วยความลำบากและความเสี่ยงเด็กไปวิ่งเล่นที่ดาบตำรวจเมาก็มักจะขู่ยิงเด็กอีกทั้งยังลำบากในเรื่องของการกลับรถคนเจ็บคนป่วยก็ไม่สามารถออกได้ดึกดื่นต้องให้ผู้หญิงไปเรียกเพื่อเปิดทางให้รถพยาบาลกลับรถแต่ดาบตำรวจรายนี้บอกให้รอแป๊บหนึ่งด้านนางสาวโสวลีเจริญทรัพย์อายุสามสิบแปดปีชาวบ้านที่เดือดร้อนเปิดเผยว่าเวลาดาบตำรวจรายนี้เมาได้ยินเสียงปืนยิงภายในโดมจอดรถของเขาตอนแรกตนคิดว่าเป็นหม้อแปลงระเบิดแต่กลับไม่ใช่เพราะไฟในหมู่บ้านไม่ดับพอมองเข้าไปในโดมก็เห็นเขาเปิดเพลงร้องเพลงอย่างสบายใจและเมื่อมีการกระทบกระทั่งกันกับเพื่อนบ้านในบริเวณนี้เขามักจะพูดจาหยามชาวบ้านประมาณว่ามึงเป็นใครทำงานอะไรมีอำนาจอะไรกูเนี่ยมีอำนาจมึงอย่ามาท้าทายอำนาจกูซึ่งมองว่าพวกตนเป็นชาวบ้านไม่สามารถทำอะไรเขาได้พวกตนต้องทนกับเรื่องปัญหาทางกลับรถและข่มขู่มานานหลายปีทุกครั้งดาบตำรวจจะอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐทำอะไรเขาไม่ได้ซึ่งตลอดระยะเวลา สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมา พวกตนไม่สามารถเข้าไปกลับรถได้เนื่องจากเขาจะจอดรถเรียงกันอยู่จำนวนสามคันบางครั้งหากมีรถจอดอยู่ไม่ครบสามคันพวกตนเห็นเป็นที่ว่างที่สามารถพอจะกลับรถได้พอเขาได้ยินเสียงเห็นที่ล้อรถเหยียบเขาก็จะตะโกนด่าในบ้านออกมาอย่างหยาบคายว่าจะมากลับรถตรงนี้ทำไมทั้งๆที่กลับรถตรงนี้เป็นที่สาธารณะอยู่ในความดูแลรับผิดชอบของอบต.วังตะเคียนเวลาเด็กเข้าไปวิ่งเล่นก็ไม่สามารถเข้าไปได้มักจะถูกข่มขู่ในทุกครั้งที่ดาบตำรวจรายนี้อยู่บ้านจนเด็กๆกลัวไม่กล้าเข้าไปเล่นและที่หนักที่สุดอีกหนึ่งเรื่องเมื่อบ้านท้ายซอยมีคุณลุงที่ป่วยเป็นมะเร็งปอดเรียกรถพยาบาลเข้ามารับแต่ก็ไม่สามารถกลับรถตรงจุดนี้ได้เพราะรถของบ้านดาบตำรวจรายนี้จอดเต็มไปหมดทำให้ลูกสาวของบ้านคุณลุงต้องมาขอร้องให้ขยับรถเพื่อให้รถพยาบาลสามารถกลับรถได้เร่งนำผู้ป่วยไปโรงพยาบาลแต่ได้รับคำตอบจากดาบตำรวจรายนี้ว่าให้รอก่อนตนและชาวบ้านในบริเวณนี้แทบทุกหลังมีปัญหากับบ้านของดาบตำรวจรายนี้เป็นประจำพวกตนทำหนังสือร้องเรียนไปที่อบต.วังตะเคียนศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดฉะเชิงเทราหรือแม้แต่ไปแจ้งความไว้ที่สภ.เมืองฉะเชิงเทราแล้วแต่ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขเมื่อสอบถามไปก็ได้รับคำตอบกลับมาว่ากำลังดำเนินการให้รอก่อนซึ่งก็มีข้าราชการที่คาดว่าเป็นพวกของนายดาบตำรวจบอกว่าให้พวกตนทนเอาหน่อยได้ไหมตนอยากขอร้องให้ผู้มีอำนาจเข้ามาดูหน่อยตนก็ไม่อยากให้รอไปจนถึงเป็นข่าวว่ามีตำรวจกราดยิงชาวบ้านไม่อยากให้รอถึงขนาดนั้นไปแจ้งความก็แล้วกลับถูกตำรวจบอกว่าไม่มีเหตุซึ่งหน้าก็ไม่สามารถทำอะไรเขาได้คือเหตุซึ่งหน้าหมายถึงพวกตนต้องโดนยิงกันก่อนใช่ไหมถึงจะลงมาดูมาช่วยเหลือขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ